สวัสดีค่ะ ยายจำลองก็มาเอา มะระใส่ถุงนะคะ ถุงละสิบบาทจ้ะ ลูกก็ไม่ค่อยโตหรอกค่ะ ขนาดนี้แหละ ผ่าผ่าแล้วก็มาจิ้มกับลาบกับก้อยกับป่นแซ่บหลาย ค่ะแบบนี้พี่น้อง กัดกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บนะ ที่ต้มก็ได้ ผู้ใดมักกินมะระ มันก็บ่ขมหลายดอกพี่น้อง แต่มะระขี้นกอะขมแรง มะระใหญ่นี่บ่ขม ขายถุงละสิบบาท เออ ใครอยากมาบ้านยายจำลองผักสดเด้อค่ะ จำลองผักสดรถพุ่มพวงนะคะ คอนเทนต์ กรอกใส่ถุงหลานไปขาย กรอกให้หลานชาย ซอยเขาพี่น้อง แล้วเขาก็ให้เงินกินขนม กินกาแฟ เดี๋ยวนี้กำลังมี ร่างกายก็มีกำลังอยู่ ทำงานให้ลูกให้หลานก็ได้ ทำให้เขาก็ให้เงินพี่น้อง ทำงานก็ต้องได้เงินเนาะ เขาขายกลับมาเขาก็จ่าย อืม มันก็มีกำลังใจสู้ต่อไปซั้นตั่ว มันทำแล้วบ่ได้เงินเด้อ ทำแล้วก็ได้เงิน เขาก็ได้เงินเราก็ได้คือกัน ได้น้อยได้หลายก็ต้องได้ เขาก็แบ่งให้ พอได้ซื้อกาแฟล่ะพี่น้อง พอได้เก็บได้กำไว้ ตราบใดที่มีลมหายใจทำงานได้ก็ทำไป เดี๋ยวทำบ่ได้เราก็นั่งเบิ่งตั่วพี่น้องเอ๋ย เออ เดี๋ยวนี้ก็ทำได้อยู่ ยายจำลองน่ะ ทันได้หมดสภาพดอก ยังมีสภาพอยู่พี่น้อง ยังมีแรงสู้ต่ออยู่ ทำได้ทุกอย่างงานในบ้านยายทำได้ทุกอย่าง ทำผักทำหมี่ก็ทำได้ทุกอย่าง ว่าแต่บ่ได้แบกแต่หาบ แบกหาบบ่ไหวแล้ว ยังทำได้อยู่พี่น้อง มันบ่ได้งานบ่ได้หนักเนาะ งานบ่ได้หนักเดะ